สวัสดีครับเราอยู่กับหมาของเราครับอ้าวเห่าเลยครับเห่าเลยครับเอามา Pikachu ตัวนี้ <laughs> อ้าว อันนี้มันจะมานำฝูงสัตว์เราวิ่งแข่งกันนะครับมีตัวอะไรบ้างครับจระเข้จระเข้ วิ่งนะครับวิ่งนะครับ อ้าวอ้าวสองตัวนะครับวิ่งแข่งกันนะครับอ้าวอ้าวตัวไหนเก่งกว่ากันครับ เอ้า วิ่งไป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  ตอนนี้ วิ่งไวพอๆกันเลยครับ เอานี้ดีกว่าครับดูควายดีกว่าควายดีกว่า อ๋อ เอาควายวิ่งนี่ครับ เอา ควายสองตัว <laughs> วิ่งไม่ออกแล้ว เอา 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 เอาเอา ควายสองตัวนี้พิการไปแล้วเอาไม่วิ่งนะครับโอ้ย ไม่ไหวแล้วเจ้าควายอ๋อ ดูช้างนี่มาครับช้าง ช้างแอฟริกาครับเอาช้างแอฟริกาครับช้างแอฟริกา อ๋อแน่โห ช้างแอฟริกาวิ่งไวจริงครับช้างแอฟริกาวิ่งไวจริงครับ โอ้โหแน่ อ๋อแน่ ช้างแอฟริกาตัวนี้วิ่งไวมากครับ อ๋อ มาเลยคุณนี่วะครับเจ้าทีเล็กเจ้าทีเล็ก อ๋อแน่ก็อดซิลล่าครับเอา ทีเล็กก็อดซิลล่าสองตัวนี้ โอ้ อ้าวเดินครับเดินเดินเดินไม่ไปแล้วครับเชื่องช้าจริงครับโอ้ยเอาไปแล้วอ้าว เจ้าหัวรามาเต้นดีกว่า อ้าว เต้นกันดีกว่าเต้นกันดีกว่า อ้าวกับหมูครับกับหมู อ้าวกับแมว มาลัมเบอร์วิ่งไปมาลัมเบอร์อ้าวเน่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  อ้าวนะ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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย